มาดูกันที่ประเด็นใหญ่สำหรับเช้าวันนี้ก็ถือว่าผ่านพ้น ขั้นตอน สำคัญไปได้อย่าง ไม่ยากเย็นนัก
อืม ครับ
นั่นก็คือการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นของสองบริษัท ประกอบด้วย GULF Energy Development และ InTouch Holdings เมื่อวานของ GULF เนี่ยเสร็จก่อนนะฮะเขาเริ่มประชุมบ่ายโมง
อ่าบ่ายโมงตรง
InTouch เนี่ยเสร็จทีหลังเริ่มประชุมสี่โมงเย็น
ฮะ
วาระสำคัญนั้นคือการพิจารณา อนุมัติการเข้าทำธุรกรรมการควบรวมบริษัทระหว่าง GULF กับ InTouch ในส่วนของ GULF เองเนี่ยมติของผู้ถือหุ้นก็เกือบจะเป็นเอกฉันท์นะ
ครับ
มีเสียงสนับสนุนนะครับที่โหวตเห็นด้วย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
เหลือนะฮะที่คิดเป็นจำนวนหุ้นเนี่ย
ครับ
ที่ไม่เห็นด้วย เพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย หุ้น
ครับ
ก็ถือว่าไม่มีนัยยะนะครับ
อืม
แหมถ้าได้ เจ็ดแสน เสียงนี่มาด้วยมันจะกลายเป็น
นะฮะ
มติอนุมัติเอกฉันท์นะ
<laughs> เป็นเอกฉันท์เลยเออนะครับ
ขณะเดียวกันในส่วนของ InTouch
ครับ
ก็มีเสียงที่ เอ่อเห็นด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีเหลือที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยคิดเป็นจำนวนหุ้น สามสิบสามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เสียงหรือว่าหุ้น
อ่า
ก็ถือว่าผ่านฉลุยนะฮะอันนี้เป็นขั้นตอนสำคัญที่เป็นตัวชี้วัดแหละว่าดีลดันหรือไม่ดัน
อ่าอ่าใช่ครับ
ใช่ไหมมันก็ไล่เรียงตามลำดับมาจาก Management ก่อน
อือหือ
Management ก็เสนอบอร์ดพิจารณาบอร์ดอนุมัติ
ครับ อือหือ
นะก็ชงเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น
อ่าใช่
นะผู้ถือหุ้นอนุมัติแล้วนะฮะกระบวนการหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ การรับซื้อหุ้น
ครับ
จากผู้ที่คัดค้านการควบรวมกิจการ
อ่าอ่า
ก็คือผู้ที่ไม่เห็นด้วย
อ่าใช่
แล้วก็จะมีขั้นตอนนะฮะกระบวนการของการตั้งโต๊ะทำ tender offer
ครับ
หุ้นซึ่งเป็น asset ของทั้งสองบริษัท
อือหือ
นะอย่างกรณีของ InTouch เนี่ยเขามี Advance อยู่
อ่าใช่
ซึ่งตรงนี้นะฮะ Newco ต้องเข้าไปทำ tender offer
อ่าใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย ตัวของ GULF เองก็มีไทยคมที่เป็น subsidiary
อืม อ่าใช่
นะฮะก็ต้องมีการตั้งโต๊ะทำ tender offer ด้วยเช่นกัน
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะถัดไปเนี่ยมันจะเป็น ช่วงเวลาของการตอบแทน
อือหือ
ผู้ถือหุ้น InTouch
อ่าอ่าช่วงเวลาตอบแทน
ตอบแทนในที่นี้เนี่ยไม่ได้เป็นการเอาใจหรือไปตอบแทนที่โหวต
ครับ
yes ใช่นะ
อือหืออ่า
แต่ก็ต้องบอกว่าการที่ InTouch จะมาควบรวมกับ GULF เนี่ยมันอาจจะมี ความลำบากใจสำหรับผู้ถือหุ้นบางรายอยู่
อืมอืม
เนื่องจากว่า InTouch เองเนี่ยเป็น Dividend Stock
อ่าใช่
แล้วก็เป็น Holding Company นะฮะที่นักลงทุนส่วนใหญ่ลงทุนระยะยาวเพื่อเอาเงินปันผล
อืมอืมอืม
นะฮะแต่นี้พอต้องไปรวม
ครับ
ในแบบ amalgamation กับ GULF ออกมาเป็นบริษัทใหม่เนี่ย
อืม
ตรงนี้ character มันจะเปลี่ยนไป
อ่าอ่าใช่
นะไอความเป็น
ครับ
holding มันก็ยังมีอยู่แหละแต่แน่นอนฮะพอไปรวมกับ
อืม
GULF ด้วย GULF เนี่ยเขาเป็น Super Growth Stock
อ่าเออใช่
นั้น character มันก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงงั้นไอ้ช่วงเปลี่ยนผ่านตรงนี้เนี่ย
ครับ
ทาง Management ของ InTouch เขาจึงมี แนวคิด
อืม
นะแล้วก็เสนอให้บอร์ดอนุมัติ
อืม
ในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลพิเศษ
อ่า
สี่บาทห้าสิบ ใช่ไหม
อ่าสี่บาทห้าสิบ
ให้กับผู้ถือหุ้นของ InTouch
ครับ
ไว้สำหรับเนี่ยแหละช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านหากช่วงเปลี่ยนผ่านมาเป็น Super Growth Stock แล้วมันอาจจะ
อืม
ไม่ได้ให้ผลตอบแทนเป็นที่พึงพอใจเหมือนกับที่เขาเคยถือหุ้น
อืม
InTouch อยู่ แต่อย่างน้อยได้
อ่า
สี่บาทห้าสิบ นี้ไปก่อน
อ่าใช่
แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาสุกงอม
ครับ
เมื่อนั้นเนี่ยก็คงจะได้เห็นผลตอบแทนที่มันสูงขึ้น
อ่าอ่าใช่
นะฮะอันนี้หลักการจะโดยประมาณนี้ก็ขออนุญาตสรุปเรื่องราว
อ่าฮะ
ไว้ที่ประมาณนี้
ครับ
นี้ไปดูในเชิงของนัยยะ
อือหือนัยยะนัยยะ
เพราะนี่ผ่านกระบวนการสำคัญแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็หลังจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของพิธีการก็ต้องว่ากันไป
อือหือ ครับ
นะฮะมันมีทั้งพิธีการที่เป็นกฎเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์กลต.มีเรื่องกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
อือหือ ครับ
แต่ทีนี้พอควบรวมแล้วเสร็จ
ครับ
นอกเหนือจาก character ของ InTouch ที่จะเปลี่ยนไป
อือหือครับ
ของ GULF นี่ก็อาจจะเปลี่ยนด้วยนะ
<laughs> ใช่เปลี่ยนด้วย
แต่ผมว่าได้ภาพแบบสุขุมของ InTouch มาเนี่ยแต่มันไม่ได้จะทำให้ GULF นิ่งนะเพราะมองอีกแง่หนึ่ง
อ่าฮะ
GULF เนี่ยปัจจุบันถือ Advance ทางอ้อม
อ่าใช่ทางอ้อมทางอ้อมถูก
แต่ต่อไปเนี่ยจะเป็นถือทางตรง
อ่าใช่
เกรงว่าจะ aggressive มากกว่าเดิม
<laughs> อ๋อถือทางตรงแล้วเอ็กซ์ซีมากกว่าเดิมเออนะฮะ ครับ
ทีนี้นอกเหนือจากนัยยะเรื่องการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงของบริบท
อือหือครับ
นะฮะมีนัยยะอื่นใดที่น่าสนใจ
ครับก็แน่นอนนะครับในแง่ของอื่นๆเนี่ยครับหลังจากที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นก็คือเรื่องของโครงสร้างของตัว ธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับโดยเฉพาะกรณีของ
อืม
GULF กับตัวของ InTouch เองนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยในที่ประชุม วิสามัญผู้ถือหุ้นนะคุณสารัตน์รัตนาวดีนะครับประธานกรรมการบริหารของ GULF เองนะฮะก็มีการพูดถึงในที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะครับกรณีที่ GULF และ InTouch เนี่ยมีการควบรวมตรงนี้นะฮะ คุณสารัตน์บอกว่าเพื่อเป็นการปรับโครงสร้างบริษัทที่เกี่ยวข้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการดำเนินงานในแง่ของการบริหารจัดการและการลงทุนในอนาคตรวมทั้งลดความซับซ้อนของโครงสร้างการถือหุ้นและก็มีการต่อยอดโอกาสให้กับธุรกิจพลังงานโครงสร้างพื้นฐานและธุรกิจดิจิทัลเพื่อสร้างอัตราการเติบโตในอนาคตเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นหมุดหมายนะ
อืม
มีการปรับโครงสร้างธุรกิจลดความซ้ำซ้อนมันพอลดความซ้ำซ้อนปุ๊บมันก็ลดต้นทุนแล้วก็สร้างโอกาสในแง่ของที่จะเติบโตในอนาคตด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับนะฮะ
ก็ในแง่ของ รายละเอียดตรงนี้นะฮะ
ครับ
ก็เรื่องของความคล่องตัวก็คงจะเป็น keyword
อืม
แต่ความคล่องตัวนี้มันก็จะนำมาซึ่งการเพิ่มรายได้
ครับ
และกำไรนะครับทั้งจากธุรกิจพลังงานโครงสร้างพื้นฐาน Data Center และ Cloud นะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างสมดุลนะฮะแล้วก็กระจายความเสี่ยงตลอดจนสร้างโอกาสทางธุรกิจ ได้เป็นอย่างดีแล้วก็การรวมกันเนี่ยมันก็จะเป็นการช่วยยกระดับธุรกิจเดิมที่ต่างคนต่างมีอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะขึ้นมาได้อีกยกตัวอย่างเช่น GULF เนี่ยมีธุรกิจพลังงานในมือ
อ่า
พอรวมกับ InTouch เนี่ย
ครับ
ก็จะได้เป็นธุรกิจพลังงานเทคโนโลยีอัจฉริยะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคที่เกี่ยวข้องกับ Data Center และ Cloud
อ่า
นะ
ครับ
คือทำให้ของเดิมที่มีอยู่เนี่ยเหมือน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 ติดอาวุธเข้าไปเพิ่ม
อ่าใช่ครับ
นะฮะ อย่างไรก็ดีในส่วนของผู้ถือหุ้นที่โหวตโนก็คือผู้คัดค้านเดียวควบรวมกิจการในครั้งนี้เนี่ยคุณสารัตน์ก็ระบุว่าตนจะรับซื้อหุ้นทั้งหมดอันนี้ว่ากันไปตามกฎหมายนะฮะ
ครับ
อย่างที่เรารายงานว่าในส่วนของ GULF เนี่ย
ครับ
มีอยู่ เจ็ดแสน กว่าหุ้น
อ่าใช่
ในส่วนของ InTouch เนี่ยมีอยู่ สามสิบสาม ล้านหุ้นกว่าๆ
ครับ
อันนี้คุณสารัตน์ประกาศว่าจะรับซื้อ ทั้งหมด ทั้งนี้จะเป็นการซื้อที่ราคาปิดนะครับของวันก่อนหน้าการประชุมก็คือราคาปิดของวันที่สองตุลาคม
ครับ
ของ GULF เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ นะฮะส่วน InTouch
ครับ
อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บาท
อ่า
นะ
ครับ
ก็ถ้าดูแล้วสองส่วนรวมกันเนี่ยคุณสารัตน์ก็จะใช้เงินประมาณ
อือฮึ
สามพัน ล้านเศษๆเองไหม
อ่าสามพัน ห้าสิบล้านบาท
สามพันห้าสิบ เหรอ
อ่าประมาณนั้น
อยู่ที่ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้น
ก็โอเคละฮะ
ครับ
สำหรับเจ้าสัวสารัตน์
เออ
สามพัน ล้านคงไม่ใช่ประเด็น
อ่าครับ
นะ เอ่ออย่างไรก็ตามในโลกของความเป็นจริง
ครับ
ผมก็เชื่อว่าผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับดีลเนี่ย
อือหือ
มันจะแบ่งออกเป็นสองส่วน
ครับ
ที่ไปโหวตโนเนี่ยนะ
อ่า
<laughs> ส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนแรก
อือหือ
ก็จะยังคงถือหุ้นต่อไป
อ๋อ
แล้วก็ถือไปจนถึงการ swap เป็น NewCo ด้วย
อ๋อหมายถึงว่าคัดค้านแต่ว่าก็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 ยังถือต่อ
เอ้าก็ใครมันจะไปรู้ล่ะตลาดเสรีนี่
เออ เออเออ เออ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 
นะฮะ
ครับ
คัดค้านโหวตโนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าถือหุ้นต่อไปไม่ได้
อืม อ่า เออเออเออ
แต่บางทีโหวตโนมันก็มีเหตุผลของมันว่าทำไมโหวตโน
อ่า
มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวการควบรวมตรงนี้ก็ได้
อ่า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 
นะอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง
ครับอืม
นะไม่ว่ากันนะ
อ่า
กลุ่มที่สอง
ครับ
นะ ถ้าไม่เห็นด้วย
อืม
และต้องการที่จะขายหุ้นจริงๆ
ครับ
ผมว่าพวกนี้ไม่มาขายให้คุณสารัตน์หรอก
อืม ทำไมฮะ
ก็จะไปขายบนกระดานเพราะมันหนึ่งได้ราคาดีกว่า
อ่า อ่า
อ้าวทำไมฮะ InTouch ถ้าขายคุณสารัตเนี่ย
อ่าดู โอ้โห ตอนนี้มันเก้าสิบ
ก็ตามกติกาที่กำหนดไว้มันต้องซื้อที่ เก้าสิบเอ็ด บาทถูกไหม
อ่าใช่ครับ
InTouch ตอนนี้เท่าไหร่
ล่าสุด InTouch อยู่ที่เก้าสิบห้าบาทยี่สิบห้า
เก้าสิบห้า ยี่สิบห้า มันต่างกันตั้ง
ใช่
สี่บาท ยี่สิบห้า สตางค์ สี่บาทสลึงอ่ะแล้วจะไปขายให้คุณสารัตทำไม
เออ เออและที่สำคัญพอขายข้างนอกนี่ต้องเสียภาษีใช่ไหมฮะ
อ้าว
โดนหักไปอีก
ถ้าไปขายข้างนอกมันเป็นแบบ
อ่าฮะ
over the counter
อ่าอ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าขายคุณสารัตมันก็ต้องไปเสียภาษี
อ่าใช่เสียภาษีโอ้โห
แล้วนี่ขายบนกระดานภาษีไม่ต้องเสียแล้วได้ราคาดีกว่าฉะนั้น
อ่า
กลับมาที่ภาพของความเป็นจริงของโลกแห่งความเป็นจริง
ครับ อือหือ
นะฮะคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วต้องการจะขายจริงๆเขาก็คงจะขายบนกระดานนี่แหละ
อืมใช่
แต่อย่าลืมนะขายวันนี้
ครับ
ไม่ได้ปันผลพิเศษ สี่บาทห้าสิบ นะ
อ่า <laughs> ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะเออนะฮะ นะครับ
แล้วมันก็จะมีเงื่อนไขที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็เคยมีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไปแล้วนะฮะเป็นลายลักษณ์อักษร
ครับอ่ะ อือหือ
สำหรับ purchaser ก็คือผู้รับซื้อหุ้นกรณีนี้คือคุณสารัตและบริษัทส่วนตัว
ครับ
นะเขาระบุว่าอย่าง
อือหือ
InTouch เนี่ย เขาจะซื้อที่ราคาไม่เกิน เจ็ดสิบหก บาท
อืม
นะฮะฉะนั้นเขาสงวนสิทธิ์ว่าถ้าราคาอย่างเช่นราคาปิดของวันที่สองมันเกินกว่า เจ็ดสิบหก บาทเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องซื้อนะ
อ่าอ่าเพราะเขาระบุไว้ชัดนะตอนนั้นหมายเหตุไว้
อ่ามีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องซื้อแต่ในเมื่อราคาปิดของวันที่สองมันเป็น
อืม
นะฮะเก้าสิบเอ็ด บาท
ครับ
นะ เอ่อคุณสารัตก็ประกาศว่าอ๋อซื้ออยู่ดีแต่ใครจะมาขายล่ะ
อืมอืมอืม เออเออเออใช่
ถูกไหม ไปขายบนกระดานไม่ดีกว่าหรือ
นั่นน่ะสิโอ้ได้ส่วนต่างเยอะกว่านะ <laughs> นะครับโอ้ไกล
ก็ประมาณนี้นะเรื่องราวมันประมาณนี้ของ
อ่า
GULF เนี่ยตอนนั้นเขากำหนดไว้เท่าไหร่สี่สิบห้าบาทใช่ไหม
อืม อ่าประมาณนั้นสี่สิบห้าบาทไม่เกิน
โอ้
เออ
ต่างกันเยอะนะ
ต่างนะตอนนี้ห้าสิบหกบาทห้าสิบ แล้วราคากระดานตอนนี้ถ้าคิดถ้าจะซื้อที่ห้าสิบหกอันนี้ชัดเจนว่าเขาซื้อห้าสิบหกบาทห้าสิบนะแต่ราคากระดานกราฟตอนนี้ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ
อืม
ต่างกันหนึ่งบาทนะ
ก็ฉันใดก็ฉันนั้นมันเป็นกรณีเดียวกัน
ครับ อืมครับ
นะ โอเค
ครับ
ผ่านฉลุยขั้นตอนสำคัญ
อือหือ
สิ่งที่ต้องจับตามองหลังจากนี้เนี่ย
ครับ
ในมุมของข้อมูลข่าวสารนะ
ฮะ
อยากจะให้ดูเรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Capitalization
ครับ
คือปัจจุบันดูของ InTouch เนี่ยที่ราคา ปิดณล่าสุดนี่นะฮะ
ครับ
อยู่ที่ประมาณสัก สามแสนล้านเศษ สามแสนหกพัน ล้านโดยประมาณ
อืม
ในขณะที่ GULF เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
หกแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากลมๆกำปั้นทุบดิน
อ่าอ่า
เอามาบวกรวมกันมันก็ เก้าแสนเจ็ดหมื่น แล้วแหละ
ใช่
เก้าแสนเจ็ดหมื่น เก้าแสนแปดหมื่นนะฮะแต่นี้ในเชิงของการรวมกิจการเนี่ยมันก็ต้องไปคิดคำนวณเรื่องของ
ครับ
ส่วนลดอย่างในอดีต InTouch เขามี discount holding อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืมอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมที่มันกดตัว valuation อยู่
ครับอ่า
นะฮะฉะนั้นวันนี้ เมื่อ InTouch ไม่ได้เป็น InTouch อีกต่อไป
ครับ
กลายสภาพมาเป็น Newco ร่วมกับ GULF เนี่ย
อือหือ
holding discount ตรงนั้นจะหายไป
ครับ
มันจะทำให้ valuation ก็คือมูลค่า ของ InTouch เนี่ยมันพองโตขึ้นมาได้อีกหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวมันต้องไปดูว่าพอรวมกันแล้วเนี่ย
ครับ
ในแง่ของการบันทึก
ครับ
รายได้และกำไร
อ่า
นะอย่างเมื่อก่อน GULF เนี่ยไม่สามารถบันทึกของ Advance ได้โดยตรง
อ่าใช่
แต่ต่อไป Newco จะบันทึกโดยตรง
อืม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 ใช่
นะฮะ เอ่อเช่นกัน InTouch เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่เคยมีรายได้และกำไรจากธุรกิจไฟฟ้าทั้ง conventional และ renewable
ครับ
ไม่เคยมีรายได้และกำไรจากธุรกิจ แอล เอ็น จี
อือหือ
ไม่เคยมีรายได้และกำไรจากธุรกิจ Digital Infrastructure
ครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีรายได้จากธุรกิจท่าเรือ
อือหือ
จากธุรกิจมอเตอร์เวย์เข้ามา
ครับ
นะฮะ ตรงนี้มันจะทำให้มูลค่าเพิ่มมันเกิดมากน้อยขนาดไหนแล้วจะไปสะท้อนลงที่
อืม
Market Cap
อืม
เท่าไหร่
อ่าอ่าใช่
นะฮะ Market Cap เท่าไหร่นั่นหมายถึงความเป็นไปของราคาหุ้นในอนาคตนะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นผมว่ามีโอกาสเมื่อธุรกรรมแล้วเสร็จเนี่ย
ครับ
เพราะวันนี้ดูราคาหุ้น InTouch
โอ้โห
ผมว่าอีกไม่ช้าไม่นานมันก็คงจะไปหลักร้อยนี่แหละ
อืมอืมอืมใช่
เช่นเดียวกับตัวของ GULF
ครับ
อีกไม่ช้าไม่นานมันก็คงจะผ่านระดับ หกสิบ บาทขึ้นไป
อ่า
นะไปจนถึงวันที่ทำธุรกรรมควบรวมเนี่ย
อ่า
ผมว่าเอาตัวเลขแบบ
ครับ
ดิบๆก่อนนะ
อือหือ
มันก็ล้านล้านแล้วอะ
เออเออใช่ดิบๆนะอันนี้ดิบ
เอาตัวเลขดิบก่อนยังไม่ต้องไปคิดคำนวณเรื่องมูลค่าเพิ่มอะไรต่างๆตัวเลขมันก็ทะลุล้านล้านไปแล้ว
ๆอ่าอ่า อืมอืมใช่ครับ
นะฮะ ก็ สามารถเรียกได้อย่างเต็มปากแล้ว
อือหือ
หลังจากนี้
อือหือ
นะว่า Newco ของ GULF กับ InTouch ก็คงจะเป็น proxy ให้กับตลาดหุ้นไทยได้
อือหือ
คือหมายถึงเวลามีการพูดถึงหุ้นไทยเนี่ยก็ต้องนึกถึง
ครับ อือหือ
Newco
อ่า
ของ GULF กับ InTouch ซึ่งเดี๋ยวจะชื่อบริษัทอะไรนั้น
ครับ
ต้องรอติดตามชมภาคต่อไป
อืมเออ
เขายังไม่ประกาศชื่อใช่ไหม
ยังยังไม่ประกาศชื่อ
ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็น Newco ไปก่อนคือ New Company
อ่าใช่นะครับนะฮะเอ่อเพิ่มเติมนิดหนึ่งฮะสำหรับไทม์ไลน์เรื่องของการปันจ่ายปันผลพิเศษของตัวของ InTouch นะ ทางคุณยุวพินวังวิวัฒน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ GULF เองนะครับก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าไทม์ไลน์ของการจ่ายเงินปันผลพิเศษของ InTouch นะจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักไตรมาสแรกของปีหน้า
อือฮึ
นะครับตรงนี้นะครับเพราะจะเป็นการเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ มีการรับซื้อ หุ้นจากผู้คัดค้านเสร็จสิ้นก่อน
อืม
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าผู้ที่ขายคือขายให้กับกลุ่มของคุณสารัตเนี่ยจะไม่ได้ปันผลสี่บาทห้าสิบนะ
อ้าวก็ถ้าคัดค้านเขาจะไปเอาปันผลได้ยังไงล่ะถ้าอยากได้ปันผลถึงแม้โหวตโนไปแล้ววันนี้ก็อยู่เงียบๆนะพี่
อ่า อ่า
อย่าไปกระโตกกระตากเดี๋ยวเขารู้หมดว่าพี่ยังอยู่
เออ เออ เดี๋ยวเขาจะไปซื้อจากพี่นะในราคาเก้าสิบเอ็ดนะ นะครับอืม
โอเคก็ประมาณนี้
นะ ครับ
สัดส่วนในการ swap เนี่ย
ครับ
อย่างหนึ่งหุ้นเดิมใน GULF นะฮะตอน swap เป็น Newco ก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์สองเก้าเจ็ดสี่ หุ้น
ครับ
หนึ่งหุ้นเดิมใน InTouch ก็จะได้ หนึ่งจุดหกเก้าสามสามห้า หุ้น
อืม
ใน Newco
ครับ
คุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์ จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ท่านประเมินไว้นะครับว่าถ้าเอาแค่ Market Cap รวมกันตอนนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่
อืม
น นะ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
ครับ
เออนั่นจะหมายถึงราคาหุ้น Newco เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า บาทต่อหุ้นนะอันนี้ก็เป็นการคำนวณในเบื้องต้นแต่อย่างที่เราบอกว่าการเอา
อ่า ครับ อ่าในเบื้องต้น
Market Cap มารวมตรงนี้มันเป็นเพียงข้อมูลดิบ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวมันต้องไปมีเรื่องของการคิดลดคิดเพิ่มนะมีทั้ง Discount มีทั้ง Premium
อ่าครับ
นะฮะในอีกหลายๆส่วนก็รอชมรอชมแอบตื่นเต้นแทน
อืม อ่า
นะเพราะไม่ได้เห็นบริษัทที่ทะยานขึ้นมาเป็นหลักล้านล้านเนี่ยได้นานแล้ว
อ่าใช่
ใช่ไหม อย่างพวกปตท เอ โอ ที นั้นมันเรื่องธรรมดาเอ๊ะแต่ปตทปัจจุบันถึงอยู่ไหม
อื ม ปตทน่าจะยังยังก้ำกึ่งนะฮะตอนนี้
ไม่ถึงแล้วใช่ไหม
อ่าเพราะว่าดูราคาเขาไม่ไปไหนไง
เก้าแสนห้าเก้าแสนหก
อ่าประมาณ
ประมาณ
อ่าใช่ครับแล้วก็ตัวของอย่าง เอ โอ ที ตอนนี้ก็อยู่ที่เก้าแสน
เก้าแสนสอง
อ่าใช่โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดมาแบบนี้เพราะตอนนี้เนี่ย อันดับหนึ่งคือ เอ โอ ที นะ
no
เอ้ยของ
Delta
อ๋อเออเออขออภัยเดลต้าใช่ไหมเดลต้าเดี๋ยวดูเดลต้านิดหนึ่ง
แต่เดลต้าเขาก็มาโอเคละก็ธุรกิจก็ดีนะฮะ
อืม อืมอืม
ก็ล่าสุดเนี่ยบริษัทที่บริษัทสุดท้ายที่ทะยานขึ้นล้านล้านได้ก็คือ Delta Electronics
อ๋อคนอืมหุ้นเดียวนะตอนนี้นะ
อ่าหุ้นเดียวแต่เดี๋ยวผมว่าเนี่ยละฮะ Newco ของ
ครับ อืม
GULF กับ InTouch ก็น่าจะ
อืมอืม
ขึ้นมาอีกหนึ่งบริษัทแล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะแซง Delta ได้หรือเปล่า
อ่า
Delta ตอนนี้เขา หนึ่งจุดสามสองแปด ล้านล้านบาท
อืมหนึ่งจุดสามสอง
โอ้แต่ Delta นี่มันขึ้นมาแบบระเบิดระเบ้อนะ
อ่า <laughs> ใช่ใช่ เออนะฮะ
โอเคประมาณนี้
ครับ อืม